การสัสารพัฒนาเป็นสิ่งที่ดีประเทศศาสตร์จะพัฒนาไปได้ก็ต่อเมือมีหลายปัจจัยโดยเฉพาะแมนโครงการก่อสร้างพื้นฐานโครงรางคม,มานาคมสื่อสารและอื่นๆแน่นอจแกนั้นก็ยังมีการสัง้าทรัพยากรมนุษย์ธรรมศาสตร์และสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้แกการพัฒนาสวัสดีท่านผู้ส้มที่เคารวตอนนี้ที่นหน่อยเองก็อพาทนาผู้สมมาบิ่งโครงการก่อสร้างสถานีรถไฟ นครดวเวิยงจันทร์เึงว่าเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดของโครงการเส้นทางรถไฟล่าจีนซึ่งว่าเป็นสถานที่ที่ตั้งแมนยูทีเมืองไซตานีของนครรวมวิยงจันทร์และก็ตอนนี้เขาก็ยูที่ตอนหนาของบริษัทก่อสร้างเส้นทางรถไฟเลาวจีนเอาเดียวสิพาเก็บภาพบรรยากาศด้วยร่วมห้ท่ทนผู้ชม,เ,ม,มเลยครับเบิ่งครับส้มเสิรเลย จากกระทรวมที่เขาเห็นอยู่นี่แมนเป็นกลุ่มบริษัทก่อสร้างทางรถไฟซอปโปจีนจำกัดกลุ่มก่อสร้างทางรถไฟจีนนี่ดิตอนฮับอันนี้แมนเป็นเขียนใส่ปลายคำขวัญให้การก่อสร้างทางรถไฟเล่าจีนกลายเป็นโครงการสัญลักษณ์มิตรภาพระว่างเล่าจีน เป็นของการของกลุ่มก่อสร้างทางรถไฟเล่าจีนที่เพิ่ไหมาก่อสร้างสถานีรถไฟอยู่จุดนี้อันนี้มันเป็นแคมไอน้องกรมกรเข้าเจ้ามานอนที่เขากินน้ำพักพรอนอยู่จุดแห่งนี้แล้วอานผู้มมทีกายไปเห็นทางหน้นเมนจะมีเส้นทางด่วนไม้เด็กหนึ่งก่อว่าบรรจบทุกจอดกันมาหอดจุดเขลียดแห่งนี้และ ทงี่ที่หน่อยเคยได้นาเสนอผ่านมาเจอนึงถือว่าความเจริญือยู่เขตจุดนี้มุ่งหนา้าเขามาหลายขนาดโดยเฉพาะหลอกจากเส้นทางรวนแล้วก็ยังมีเส้นทางรถไฟอีกท่านผู้ชมแล้วก็ยังมีเขตกลุ่มร่วมไส้เสียท้าซึ่งว่าเป็นเขตพัฒนาขอบด้านอีกจุดหนึ่งของเมืองไส้เสียท้าและเมืองไส้ทานี้แ้อันนี้เป็นจุดหนองนอกอยู่เตหนอกนอกของโครงการกราศา สถานีรถไฟคนครนุ่มจันจะเห็นไดทั้งความยิงไงแล้วก็มีการก่อสร้สางกาันพุดพูดพุทพ,ทพ,ทพทต่อเนื่องอยู่นะ แล้วตอนนี้เราก็ได้อยู่อีกจุดมุมหนึ่งของโครงการก่อสร้างสถานีรถไฟเหล่าจีนอ่านคำควรของเพิ่นที่เอาโครงการทางรถไฟเหล่าจีนเป็นโครงการที่มีความประดิษฐ์สร้างใหม่เสริมสร้างม,มิตรภาพหามใหม่ห่วมมือกันและส้มใส่หวมกันเจ้าคำควรของเพื่นเนาะอันนี้กร์เมนกุมบริษัพ ก่อสางทางรถไฟแห่งประเทศจีนจำกัดนะครับเมาก่อสร้างโครงการทางรถไฟบ่อต็นเยียงจันการประมูลที่ FJSG3 เจาจุดหนก่งม่นเป็นของการน้องเพื่อน่านผู้ชมแล้วตัวนี้เป็นการก่อสางสถานีของเพิ่์ดเอ ก็ม so no. so ีการก่อสร้างกันอยู่อย่างต๊ดๆเสื้อมันนนาขันจีนสร้างก่อสร้างเขาเจ้าพยุตพยนนะเขาเฮ็ดอยู่เนาะเสดสินทางด่วนไม้เด็กหนึ่งของเฮาลครเรื่อนแต่งหนึ่งื่อว่าโครงการยังบัวท่าบมีความคืบหน้าร้ายปันไดแต่ว่าเบิ่งตัวนี้แมเบิ่งทางด่วนอื่นชื่อว่าโอ้สร้างกันอยู่เด้อนี่นะนี่แม่น สร้างโครงการรถไฟเหล้าจีนให้เป็นสัญ,ญลักษณ์ใหม่แห่งมิตรภาพอันเป็นมุ่นเสื้อในยุคสมัยใหม่ระหว่างโซลโปล่าและโซโปจีนเอาสู่ไปพัฒนาให้บ้านเมืองเจริญประชาชนนังมีพระ,ะ,ะสุขเป่เถิดเ้ออาซีวิตซีวิตมีความสำคัญร้ายกว่าผู้ไทยสานสภาพการโรคระบาด แนนเป็นคำสั่งให้ต้องอมีความรับผิดชอบต่อการป้องกันแต่ยังเกาะแล้วควบคุมเจ้าเออเพราะว่าไม่เลี้ยวบังอันนี้แน,น่เนาะมีการต่างกันอยู่เด้ออาจารย์ผู้ส้มขอบใจเด้อในการกดซ้อมคลายกดไลค์ดีกดแชร์เป็นกำลังใจให้ที่น่อยโอ,อ้ยดีตลอดมากที่น่อยเองก็ไปสัตว์ทิศอาจารย์ผู้ส้มในเบิ้งในแร่ วันนี้เป็นการหอย่านการ,นระสุ่มในเบิ่งเด้อรปีใหม่เมื่อหอดแล้วนี่น,นาไก่เมื่อหอดแอ้เจ้าน,นี่แม่นลำพดนะล่ะเจ้าอันนี้แม่นเป็นบูบ้าเมยังเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นดินกรอนขอนขางก่วงก็จะมีโครงการก่อสร้างอันนี้หนึ่งหละอยู่นี่นาเจ้าอันนี้แม่นเป็นเพียงแต่จุดโซนขาง นายเจมนทางหลังเบื้องหลังบอกบอลใ่ใจไปไหนเข้ามาหนักเจ้าทัผส้มนะเจมนเบื้องหลังเด้อเดี๋ยวเขาจะคอยขี่อ่อมไปเบื้องน้ำกันมานจุดเสียต่อไป <c oughs> เสียต่อไปนี่ยังไง สูมให้เบิ no anyway. ่งใกล้ๆกรรมกนเขานี่แน่นอนแต่แทล่ะเรื่องการเฮ็ดเหี้ยเฮ็ดงานนี่คือว่าเอาเตาอยู่ทุกหมู่ทุกเว้นพุ่นแหละเป็นสถานีที่ใหญ่ที่สุดของโครงการเส้นทางรถไฟลาวจีน ก็คือสุดานี้นคาคนด้วยมิ่งกันจุดนี้แหละ เอาสิบห้าขี่รถเลาะเบิ่งเดอ้อท่านผู้ชมเอ้อยปากเป็นกำลังใจให้ในเดอ้อรายการกดล์ฟซับสิบห้าผู้ที่เข้ามาเบิ่งใหม่เดี๋อันนี้มันเป็นโซนหนึ่งสือ่อเด้อยังยอีกโซนเบิ่องหนึงน่งทีตัวหนา ว่าตอนดิน,ยนอยู่นี่ก็ก,ก,กลวงใหญ่ขนาดเลยบอย่านกลัวต่อความลำบากและอันตรายกาที่จะก,ก่าวถึงไปชุดยอด ก่วงไงไรแต่ปลาส้มอันตรายเออพี่ดูขนาดด้วยนะก่วงขนาดของแกนี้ไงขนาดเออนี่นะคุณน่ะสถานีตัวนี้ส้มมาเป็นสไตล์นีนโมโมสะสะ่ดีไงไงกุมูวัสัุสารของรถไฟเหล่าจีนนี่แหละโดยเฉพาะแมนยูทีนครวิง,งจันทร์นี่โอ้เป็นสถานีเลยที่วันใหญ่ที่สุดเลย ไว้ขนาดท่านผู้สมเอ้ยเจ้าเวลาคีดหน่อยพยายามเห็ดให้ท่านผู้สมหรือเบิงได้เห็นสิิงโกสางไม่ไมเกิดขึ้นที่เกิดขึ้นอยู่ที่ประเทศลาว มียูสไซกับสีพยาญามนั่มาเสนอให้ท่านผู้สมในเบิเดกอกับการท่องเที่ยวไปตลอดอีหละฉะนั้นฝากกดซับสไคร b e ในเรื่องท่านผู้ส้มก็จะได้เห็นเวลาที่หน่อยโพสขอความโพสคลิปวิด,ดีโอใหม่ๆลงไปแต่อีกอย่างหนึ่งกัยังเป็นการสร่งเสริม้ทางที่หน่อยสองที่หน่อยแต่มีการสั่งได้ๆในการเฮ็ดคลิป ก็เพื่อว่าเอาได้ได้นั่นมากเป็นการเฮ็ดคลิปให้ท่านผู้ชมหรืเบิ้งนี่แหละทั้งนี้ทั้งนั้นก็เฮ็ดเพื่อทา่านผู้ชมเด้อเจ้าเอาอันนี้ก็ก็แม่นยูเกีตอีกจุดเบื้องหนึง่งอีกโซนหนึง่งมสสาสันชาตเนาะนี่ก็ก่อสร้างกันตื้อๆอยู่นี่แหละนี่สังเกตเห็นบ่าาะธานผู้สมว่าอยู่ทุกจุดทุกบอลแมน เป็นจิตติ์ตายคำควรใส่ก็มีทั้งภาษาเล่าภาษาจีนปะปนกันไปแต่บางบอนกับภาษาจีนบางบอลกับภาษาเล่า่ว่าซ้หรับกินหน่อยเองโมซิเดียเราเรื่องนี้เพราะว่าอย่างเพราะว่าเป็นกระมีการใส่อยู่เนาะเคืเกลี่ยเกียรติภาษาเล่าฮาวกอนมูอยู่ก็คือเฮากันอยู่ต่องอยู่เท่งกันแน่นอนเพราะว่านี่เป็นสกิลเล่าฮาทวทัพส้ม อันนี้คือลักษณะนี่บอกด้วยแถวไหนคิดภาษาจีนตัวนี้นาะเฮาโบ้เดี๋ยว่าคำควรนี่แมนเฟินเพ็ดแห้งมาดานใจให้ไอ้้องกับมาคอนก่อสร้า,างนี้ความบุกเบือนที่ความมัดระวงหั่นแหละด้วยจุดส่วนใหญ่ อะไรอันนี้พี่ว่าเขากับเขามาไก่ที่สุดอันนี้ไก่ที่สุดเขาที่ทานไปส้วมเดียเห็นนั่นแหละสู้มาอีกนึงถ้าจิกเขาไปไก่ร้ายมันเป็นการเกะกะในการก่อสร้างเพิ่นเขาต้องให้ชิดที่เหียดเพิ่นร้ายโใหกไปเกะกะเพิ่นประมาณนั่นแหละนี่น้อครับน้องกรรมกรกรรมเฮ็ดเหียด หเห็นกันชัดๆอทรร่านผู้ชมหน่อยเองมักจะลงพื้นที่ท้ายกว่าเพราะว่านอกจากจะมีวัดข้าววัดข้าวบริกมามน้อยนะแต่ยังต้องได้เอาลงพื้นที่ตัวจริงให้ท่านผู้ส้มเห็นเลยเจ่าว่าจะเห็นอะไรทั้งความผิดหนาต่างๆของโครงการก่อสร้างเพราะว่าจะเป็นโครง,งการก่อสร้งงางสิทธิ์ทางรถไฟ ก็จะเป็นโครงการกร่อสร้างเส้นทางร่วนถึงที่หน่อยเองก็เคยนํามาเสนอผ่านมาหลายๆคีบไลยต้นเหมือนกันเหมือนกันยังว่ามีเส้นทางร่วนไหมอีกนึงตอนนี้ที่เราเป็นกนําลังมีการก่อสร้างก็จะพยายามเก็บภาพบรรยากาศไม่เบิง่งบรรยกาศมีการก่อสร้างในแต่เส้นทางรถไฟเส้นทางยังแรกคือกเกิดขึ้นสถานีนี่เนาะอันอน,นี้ก็เป็นสถานี สว่วนนในโซนตัวนี้เขาบอกว่าเป็นจำนีเทนเห็ดยังต่อไป เดี่ทา่านผู้ชมการที่ขี่รถจักรมาเนี่ยมัมีคนประโยชน์หลายอย่างเพราะว่าเส้นทางโองแกซอแซกโอกแซกท้าก็สามารถไปหอดไปถึง <c oughs> อ่ะอะไรอันนี้แมน่นสถานีรถไฟเล่าจีนกระยำไรเสียแต่ไหนใช่ว่ะด้วยทีกี่หน่อยเลยไปเบิ่งผ่านมาตัวจริงอนะ่ะยุทธเขตนีกับเป็นศูนย์ร่วมทาม่านผู้ชมบว่าจะเป็นสถานีรถไฟบว่าจะเป็นเส้นทางด่วนไหมอีกหนึ่งว่าจะเป็น เขตกลุ่มร่วมไซ่เสียทาเมนว่าอยู่ในจุดวงวนวงวงมนวงกลมรัศมีของเขตเมืองไซ่ท่านี่แห,งห่งนี้ไปต่อ,สอใส่เมืองไซ่เสียทาโอ้ถือว่าเป็นงานเศรษฐกิจขนาดใหญ่สะอ่อนผูที่ว่าเขาเจ้ามีดินม,มีดอนอยู่ไกลๆที่ว่าบนตีพุกการนนต่างๆน,น,นะเนาะเจีเงินไร้แต่ผสมเอ้ย้วา,าวเอาละเดี๋ยวสิไปเบิงสิบห้าไปไหนเบิงอีกจุดส่วนหนึ่ง ฝากเป็นกำลังใจในทานผู้ส่กด Subscribe กีนหน่อยเด้อกดไหนกดแร์เอาไปเบิ่งต่อ คือเอาโครงการทางรถไฟดา้ดจินเป็นโครงการที่มีความพันิษฐาน เขาก็มีการเอาแทงเล็กขึ้น หลัท่านผู้ส้มเป็นเป็นทีชัดเจนว่าจุดเข็ดเบื้องนี้เป็นบอลทีรถไฟแลนด์มาฮอดหลัท่านผู้สมต้องของมุกขับใจได้ในการครับสม้มเต็มจนจนจบไปโดยดีตลอดมากตอนนี้เขาก็จะมาฮอดบอลล่างรถไฟแล้วก็จับพาท่านผู้สมขึ้นเบื้องเส้นทางรถไฟอยู่ที่เขตสถานีรถไฟนะครหลวงเวียงจันทร์ เป็นอีพีต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอเกาอา่าวางสบายดี